เวลาที่เราจะทำให้เราอินกับการอ่านแล้วอ่านได้คำว่านานก็คือ แค่โฟกัสประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นแหละ อันนี้ก็คือถือว่านานแล้วนะคะ ในแต่ละวันของสำหรับคนทำงาน แต่ว่าบางคนก็อ่านได้นานกว่านี้ แต่จริงแล้วไม่ควรอ่านยาวต่อเลย มันก็เป็นหลักที่ไม่ได้ถูกต้องอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการอ่านหนังสือ เราอ่านสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเราควรลุกบ้างผ่อนคลายหายใจข้างนอกบ้าง ปล่อยสายตาออกจากการอ่านหนังสือบ้าง ถ้าเราไม่อินมันมาก แล้วถ้าเรามันเป็นการฝืนมันมากๆ มันต้องพักอยู่แล้วนะคะ แต่การพักนี้ไม่ใช่การไปนั่งเล่นโซเชียล หรือไปนั่งเมาท์มอยหรือไปนั่งดูละครแล้วทำให้ความรู้สึกโฟกัสเรามันหลุดไป อันนี้ก็เป็นวิธีไม่ถูกต้อง การพักคือการคิดถึงความตื่นเต้นว่าเออถ้าฉันสอบได้ ฉันจะทำยังไงดี แบบว่าเอ้ยฉันจะไปสอนที่โรงเรียนขนาดเล็ก ฉันจะอยากสอนเด็กโตหรือเด็กเล็กอย่างเงี้ย ฉันจะมีความสุขแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย มันต้องเป็นความรู้สึกแบบนี้ มันถึงจะกระตุ้นให้เราโอเค อ่านหนังสือต่อดีกว่า ฉันจะได้ไปถึงตรงนั้น แบบนี้ มันต้องเป็นการพักแบบนั้น อาจจะยืดเส้นยืดสายลุกเดินบ้างอะไรบ้างนะคะ ออกไปจิบน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ควรจิบน้ำเรื่อยๆ ถ้าอ่านไม่ได้นานอ่ะรู้เลยว่าสติสมาธิมันไม่ได้โฟกัสแค่แค่สิ่งที่เราอยู่ตรงหน้าคือการอ่านหนังสือ มันคิดไปเรื่องอื่น มีความแบบว่าอุ้ยเมื่อย เหนื่อยเบื่ออย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะจบ อยากไปคาเฟ่ โอ้ยอยากออกไปห้าง เอ๊ะแฟนอยู่ไหนนะ ไม่เห็นโทรหา มันจะเป็นความรู้สึกแบบเนี้ย